นะ อันนี้นะครับเป็นโปรแกรมสำหรับ Remap นะฮะ WinOLS เวอร์ชัน สองจุดสองสี่ นะครับสำหรับมือใหม่นะ ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับ ที่หัดเริ่มต้นในการจูนรถนะ remap รถนะด้วยตัวเองนะครับ ก็มีอยู่คันเดียวก็ทำอยู่อย่างเงี้ยฮะเป็นการเรียนรู้นะด้วยตัวเองนะครับ ก็โปรแกรมนี้ก็สามารถที่จะหาซื้อได้นะครับ มีคนลงโปรแกรมให้ เอาจริงๆก็คือถ้าเราไปจ่ายเงินนะผ่าน ช่องทางต่างๆนะเขาไม่ให้ไฟล์เรานะครับ ถ้าให้ไฟล์เนี่ยเขาก็คิดราคาหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะลงหรือติดตั้งโปรแกรมให้เราเนี่ย ก็ จะเป็นรีโมทนะฮะมาติดตั้งให้ไฟล์เขาไม่ให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องมีปัญหาเนี่ยบางทีเราก็แก้แก้ไขปัญหาเองไม่ได้ เนาะ ก็ โปรแกรมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เราจะต้องมีอุปกรณ์เครื่องมือในการดูดไฟล์นะจากรถของเรานะครับเก็บเก็บเป็นไฟล์ original นะฮะก่อนที่เราจะมา remap นะครับ นี้เราก็ พื้นฐานโปรแกรมเบื้องต้นเนาะก็คือเปิดเลือก new นะฮะแล้วก็เลือกไฟล์นะครับ ก็เลือกเป็น binary file อ๋ออันนี้ผมจะมีไฟล์ original ไว้นะครับ เก็บไว้ backup นะกรณีที่เกิดมีปัญหาก็สามารถที่จะอัดไฟล์เดิมเนี่ยกลับคืนได้นะครับ ต่อมาผมจะมาเขาเรียกว่า จูนไฟล์นะครับ ปัญหาของรถในตอนนี้ทำไมต้องมา remap ก็คือ มันมีปัญหาในเรื่องของ อรอบตกนะครับ ที่รอบเดินเบาเนี่ยเวลาเบรกเวลาเลี้ยวเนี่ยรอบจะตก นะกับในช่วงความเร็วกลางๆนะฮะประมาณ สองพันห้าร้อย รอบถึง สามพัน รอบความเร็วประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ก็จะมีปัญหาเหมือน กระตุกนะหรือว่าสะอึกนะครับ ก็ จะใช้วิธีการ remap นะเพื่อแก้ปัญหานะครับ อันนี้ผมโหลดไฟล์ที่เป็นไฟล์ที่ผมกำลังจะแก้ อันนี้ผมไม่ได้เทียบกับไฟล์ original นะครับ ก็ จะมีการดึงเอาเรียกว่า import map pack นะครับ อันนี้ก็ซื้อนะฮะ ให้คนที่เขามีความเป็นมืออาชีพนะฮะทำ map pack ให้เราจะได้จูนรถได้ง่าย จะได้รู้ว่าตำแหน่งไหนเนี่ยเราควรจูนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไม่ให้มันเกิน limit นะครับ ก็ map pack นะตัวนี้ของ Almera หรือ March ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็ปลดความเร็วรอบนะครับ fuel restore นะครับปลดคันเร่งอะไรเงี้ยฮะ แล้วจูนในเรื่องของ closed loop open loop นะฮะ ไฟนะครับ ignition high ignition low torque limit นะฮะ แล้วก็ max air flow แล้วก็จูนคันเร่งนะฮะ March Almera เนี่ยค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดนะจูนเยอะไปก็ไม่ได้นะครับ ก็จะเข้าสู่ safe mode เกิด error code ขึ้นมาแล้วรถไม่วิ่ง นะครับ ในส่วนตรงนี้นะฮะผมจูนมาเบื้องต้นแล้วก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ก็เลยจะมาจูนเพิ่มนะฮะจูนเพิ่มเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าทดลองไปเรื่อยนะฮะว่า จูนตำแหน่งไหนที่จะสามารถที่จะแก้ปัญหาปัญหาได้ ก็ผมมีปัญหาในเรื่องของเดินเบา หมายความว่าโหมดที่ผมจะต้องจูนเนี่ยจะต้องเป็นโหมดเรียกว่า closed loop injection นะฮะ ในช่วงที่ผมจะจูนนะครับ อันนี้ผมก็ปรึกษานะครับ ChatGPT มาแล้วนะฮะ มันเราก็ใช้ เอ ไอ ช่วยนะในการวิเคราะห์ตำแหน่งของการจูนเนี่ย มันจะได้ง่ายขึ้นนะฮะว่าเราควรที่จะจูนอะไรตรงไหนนะครับ ก็สะดวกสำหรับเรานะฮะ ก็ปัญหาของผมเนี่ยที่เจอก็คือรอบเดินเบาเนี่ย เวลาเบรกหรือเวลาเลี้ยวนะครับ ก็จะมีอาการเขาเรียกว่ามันสะอึกกระตุกนะครับ ก็ช่วงรอบนะ อันนี้คือเป็นแถวเหมือนเป็นแถวรอบนะฮะ อันนี้เป็นแถวของโหลดเนาะ แถวโหลดนะฮะ แถวรอบนะครับ ก็ เอ ไอ ก็แนะนำมาแล้วนะฮะว่าควรที่จะจูนจุดไหนนะครับ ของผมก็จะจูนเพิ่มในส่วนของตำแหน่งนี้นะฮะ ผมก็คุมไปนะครับ คุมไปนะว่ามีตำแหน่งไหนบ้างนะฮะ นะคุมไป คุมไปนะฮะ ทีนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คอลัมน์ที่สี่นะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จะเป็นช่วงที่เหยียบเบรกรอบตกนะ หรือว่าชะลอเบรกเลี้ยวแล้วรอบตกนะครับ ChatGPT ก็แนะนำนะตำแหน่งในการจูนนะตามข้อมูล Data สดนะฮะที่ผมส่งให้เขาวิเคราะห์นะครับ ว่าควรที่จะไปปรับจูนตำแหน่งไหนเนาะก็ในตำแหน่งของ closed loop ก็มีปรับประมาณนี้ฮะ